สวัสดีค่ะ พบกับช่องเฉาก๊วยไข่ตุ๋นนะคะ ช่องเฉาก๊วยไข่ตุ๋น Family นะคะ เช่นเคย วันนี้พอดีเพิ่งเลิกงานกลับมาถึงบ้านก็มาเจอกล่องไปรษณีย์นะคะ พอดี สั่งหางหมูค่ะ สั่งหางหมูทอด เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำเมนู ต้มยำ หางหมูใส่ใบชะมวงกันค่ะ อันนี้เป็นหางหมูที่สั่งซื้อจากร้านญาตินะคะ พอดีเขาทำขายอยู่ คืออร่อยก็เลยบอกต่อค่ะ ถ้าเกิดใครสนใจอยากทานเดี๋ยวจะ ทิ้ง ข้อมูลการติดต่อนะคะ ทางเฟซอะไรเงี้ย ตามเฟซด้านล่างนี่เลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ข้อมูลนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อกันได้ เดี๋ยวนี้จะใส่จานให้ดูนะคะ ว่าหน้าตาเป็นประมาณไหน ใส่จานมาแล้วก็จะหน้าตาประมาณนี้นะคะ เนี่ย หางหมูอ้วนๆใหญ่ๆเลยค่ะ อร่อยมาก ร้าน OM ค่ะ <laughs> สั่งได้ค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำ ต้มยำกันนะคะ วันนี้ทำเมนูต้มยำ แต่ก่อนอื่นก็ขอทานอาหารก่อนนะคะ หิวมากเลยค่ะ วันนี้ เพิ่งเลิกงานค่ะ โอเค เดี๋ยวไปดูคลิปกันนะคะ วันนี้เราจะมาพบกับเมนู หางหมู ต้มยำใส่ใบชะมวงค่ะ หางหมูทอดต้มยำ ใส่ใบชะมวง อันนี้จะเป็นหางหมูนะคะ หางหมูทอดเป็นใบชะมวงนะคะ ใบชะมวงที่เราซื้อมา1 กรัม ก็จะมี ส่วนผสมนะคะ ก็จะมี หางหมู นะคะ หลักๆเลย แล้วก็ มีข่าตะไคร้นะคะ หั่นเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นพริกขี้หนูนะคะ เราจะใช้เป็นพริกขี้หนู ทุบเพื่อที่จะไปทำแล้วก็มี หอมแดงนะคะ หอมแดงทุบ แล้วก็รากผักชีใบมะกรูดนะคะ แล้วเดี๋ยวน้ำเดือดแล้วเดี๋ยวเราก็เอาเครื่องต้มยำลงไป ส่วนผักนะคะก็จะมี ผักชีนะคะ อันนี้ก็เตรียมมะนาวไปเผื่อ มันไม่ค่อยเปรี้ยวนะคะ แล้วก็จะเติมน้ำเวลาเราต้มเสร็จแล้วก็เติมน้ำแบบปรุงรสอีกทีหนึ่งนะคะ ก็จะมีพริกขี้หนูหั่นนะคะพริกขี้หนูซอยแล้วก็ ผักชีนะคะ แล้วก็มีชีฝรั่งนะคะ แล้วก็มะนาวเตรียมไว้1ลูก ถ้าไม่เปรี้ยวใครชอบเปรี้ยวก็อาจจะใช้เยอะหน่อยนะคะ โอเคเดี๋ยวน้ำเดือดแล้วก็ ลงมือทำต้มยำกัน โอเค น้ำเริ่มได้ที่แล้วนะคะลืมบอกนะคะ หางหมูที่เราใช้เนี่ยประมาณ3หางนะคะ หางขนาดกลางนะคะ ประมาณ3หาง ทอดเรียบร้อย น้ำเริ่มเดือดแล้วค่ะ น้ำที่ใส่ในหม้อก็จะประมาณ400มิลลิลิตรนะคะ400สำหรับหางหมู3ชิ้นนะคะ อันนี้ก็ใส่เครื่องลงไปเลยนะคะ ใส่เครื่องเทศลงไปเลย มีรากผักชีพริกทุบนะคะ อันนี้จะเป็นพริกขี้หนูทุบ ตะไคร้ ข่า ใส่เครื่องลงไปพร้อมกันเลยนะคะ เดี๋ยวรอสักพักนะคะ เครื่องเทศเริ่มหอมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราใส่หมูลงไปเลยค่ะ ใส่หางหมูลงไปเลย อันนี้ก็ไม่ได้ต้มนานนะคะ เพราะว่าหางหมูมันทอดสุกแล้ว ไม่ใช่หางหมูดิบ เดี๋ยวสักแป๊บนึงแล้วก็ปรุงรสได้เลยค่ะ สำหรับเครื่องปรุงนะคะ ก็จะ อันนี้เดี๋ยวจะใส่เกลือนิดหน่อยนะคะ ต้มยำประมาณ ครึ่ง ช้อนชานะคะ แล้วก็จะเติม น้ำกระเทียมดองด้วยนะคะ ประมาณ1 ทัพพีนะคะ อันนี้จะ มีน้ำกระเทียมดองด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครจะ ปรุงด้วยผงนัวก็ตามลงไปเลยนะคะ แต่นี่จะใส่คนอร์ไปประมาณ ก้อนหนึ่งนะคะ อันนี้ต้มประมาณ 10-15 นาทีนะคะ ที่เราปรุงรสเข้าไปนะคะ ก็แบบนึงเดี๋ยวใส่ใบชะมวงเลยนะคะ ใส่ใบชะมวงเพื่อจะได้ รสเปรี้ยวเลย อันนี้เดี๋ยวเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะตามด้วย ต้นหอมแล้วก็ชีฝรั่งนะคะ ใส่ลงไปในหม้อได้เลย แล้วก็ ปิดไฟค่ะ เรียบร้อย ยำค่ะ ใส่มะนาวประมาณ1ลูกนะคะ น้ำต้มยำก็ มีความกลมกล่อมแล้วนะคะ ก็คงไม่ได้เติมอะไรเยอะ แล้วก็คงมีแต่มะนาวแล้วก็น้ำปลานะคะ น้ำปลาไปหน่อยนึง แล้วก็ ตักใส่ถ้วยได้เลยค่ะ เติมพริกค่ะ พร้อมกับผักชีนะคะ ผักชีโรยหน้า โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ กับต้มยำหางหมูทอดนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ ตักใส่ถ้วยร้อนๆเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาชิมกันเนาะว่ารสชาติเป็นยังไง เพราะว่าเมื่อกี้ปรุงก็มีน้ำปลาแล้วก็ มะนาวนะคะ ปรุงรส เพราะว่าเราปรุงรสในหม้อไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาชิมกันมาดูขา หางหมูอ้วนๆเลยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ เดี๋ยวค่ะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาทานกันเลยนะคะ ร้อนๆเลยนะคะ โอเค ยังไงก็เดี๋ยวฝากติดตาม ช่องเฉาก๊วยไข่ตุ๋น Family ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยว ทางช่อง YouTube นะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ